วันนี้ก็ฝันว่าได้กินจิ้งหรีดอีก
อืม
โอ้นะ
ฝันว่าได้กินนี่โกยจิ้งหรีด
อ๋อโกยโกยมากิน
บ่ไปโกยมาทางใดล่ะบาดนี้
<chuckles>
ก็เลยรัก88กับ75นี่บอก
<laughs>
อ๋องวดนี้
เลยแต่ อย่าโกรธนะถ้าไม่ถูก
จ้าจ้าบ่
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ
จ้า
เป็นหยังจ้า
เป็นแนวทาง
เพราะว่าทางนี้ชอบ
จ้า
หมดปีเนาะ
ก็ถือมันปี
ถูกประจำอยู่
เออ
เดี๋ยวก็ถ่ายเขาด้วยเขาสื่อ
ถูกประจำ
ถูกเลขหมดปีสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
แม่ค้าเนาะ
สวัสดีค่
ะ
หนูมากินเทื่อสองเทื่อเด้อนี่ร้านนี่
ะ เนาะ มากินก๋วยเตี๋ยวมา
บอก
จ้า
พ้อคนถูกเลขหมดปีบัดที่นี่
อืม
อืม
เอาถือ
แต่กี้แต่ก่อนหนูมาก็บ่เห็นเด้อล่ะ
จ้ะ
เอ๊ะก็เรากำลังมาอยู่น้ำ
ก็
ว่าติ
เพิ่งมาอยู่
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
วันนาจ้ะ
วันนาเนาะ
โอ้เพิ่งมาอยู่
พี่วันนา
จ้ะ
อันนี้ชื่อเล่นแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อเพิ่งมาอยู่
ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อเล่น
จ้ะ ชื่อเอน
นา
แล้วแต่บางคนก็เรียกยายแอนบางคนก็เรียกยายนา
อ๋อครับ
เออ
มากินก๋วยเตี๋ยวมาพ้อคนถูกเลขเบิดปี
เออ
ถูกทั้งปีถูกทุกงวดอ้าว
ที่แรกที่แรกไปอยู่ไสคะนี่ที่แรกไปขายอยู่ไส
อยู่ตอนแรกขายในตลาดหลวงปู่สวงข้างในตลาด
บ่
ศูนย์อาหาร จ้ะก็หยุดโค
อืม
เด้อใครผ่านมาทางนี้
วิด มา
แวะมากินเตี๋ยวได้นะครับเด้อ
หยุดโควิดก็เลยไม่ได้ไปขายอีกก็ร้านเปิดก็เลยมา
ชื่อร้านอะไรเนาะ
อื
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดจ้ะ
ม
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนะครับ
ก็เลยมาซอยหลาน
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
บัดนี้
บ้านนาตำบล
รสเด็ด
บ้านนา
ว่าถูกเลขหมดปีปีหนึ่งนี่ผิดจักงวดค่ะนี่ ปีหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด
มัน บางทีก็3 งวดไม่ถูก
อืม
ถ้าถูกก็ถูกยาว
ยาวอืมจ้ะ
ถ้าไม่ถูกก็คือไม่เกิน2 งวด3 งวด
จ้ะ
ก็จะถูก
อืม ถูกติดติดกัน
ประจำ จ้ะ
ถูกตั้งแต่งวดใดมาแล้วคะเนี่ย
ซื้อตอน30 ธันวาก็ได้3 ตัว
ป๊าด
แล้วก็89แล้วก็มาหยุด3 งวด
อืม
แล้วก็มาถูกอีก
งวดเมื่อกี้นี่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนี่ถูก
ถือ
หรือ
อยู่
มาสามหมวด
ถูกจักโต
อืม
2 ตัว
อ๋อ
ซื้อ 2 ตัวจ้ะ
สองโตโอ
ผู้ถูก้เลขเบิดปี
78 ซื้อตัวเดียว
อา
จ้ะ
อืมผู้ถูกเลขเบิดปี
ฝันว่าจับได้ปลาก็เลย7887
บ่
จ้ะ
โอ้ก็ตีง่ายๆเนาะ
จ้ะง่ายๆ
บัดคนสิถูกเลขนี่
เนาะ <chuckles> คือเลขนี้ได้มาจากความ
<laughs>
ฝันส่วนมากจะเป็นฝันจ้ะ
ฝัน อ๋อส่วนมากจะเป็นเลขฝันคนฝันแม่นเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะแม่นอยู่
จ้ะฝันแม่น
ไปเฮ็ดจั่งใดน้อค่ะจึงมาฝันแม่นนี่ไปหาพระหาเจ้าทางใดน้อค่ะนี่
ส่วนก็คือ ทำบุญประจำ
ทำบุญ
จะไปวัดทุกวันบางวันก็3 วัดบางวันก็2 วัด ถ้าวันพระก็สวดมนต์เช้า
อืม
ทำวัดเย็นน่ะ
จ้ะ
ไปที่วัดสวดมนต์
อืม วัดไผ่
อืมอยู่วัดไผ่เนี่ยก็สิได้กับหลวงปู่แม่นบ่เนี่ย
วัดไผ่
จ้ะ
หลวงปู่สวงเรานี่นะ
จ้ะ
อืม
ก็จะเข้า ทุกวันพระก่อนวันพระ1 วันจะซื้อดอกดาวเรืองไปถวายท่าน
ก็เฮ็ดแบบ
บางทีก็1,000 ดอกทีก็500 ดอก
อ๋
บ่
จ้ะ
ก็เฮ็ดแบบนี้ประจำ
อ
จ้ะ
ไปไหว้
ดอกบัว ดอกบัวถ้าหน้าดอกบัวก็จะซื้อเป็นหอบๆไป
จ้ะ
ไปไหว้ไปถวายหม้องใดคะนั่น
ขึ้นทั้งเทิงเลยจ้ะอ่านบนมณฑป
มณฑปเลย
จ้ะใส่
หม้องเขาให้วางอะนะโอ้หม้องหั้น
จ้า จ้า
โอ้สิไปขอหม้องหั้น
จะซื้อแล้วก็เอาไปถวายท่าน
โอ
ก็ก้ราบอธิษฐานบอกท่านจ้า
อืม
แล้วก็กลับมานอนฝันดี
จ้า กลับมาก็นอนฝันดี
อ๋อ เราจะต้องได้ไปเฮ็ดตามแล้วเนาะ
ส่วนมากก็สิได้ความฝันบ่
จ้าที่ได้ฝัน
ว่าเฮ็ดคือเราบ่บ่ทันได้เฮ็ด
สิได้กับความฝัน
อืม
อยู่นำเราโดนแล้วบ่ทันได้เฮ็ด
แต่ว่าหั้นปู่
นั่นแหล้ว
บ่ค่อยได้บอกเลขบอกหยังบ่ปู่นั่น
เฮาไปนี่เฮาได้เลยเด้นี่ เฮาเฮ็ดคือยายแอน
ก็จะฝันเห็นมั่งเป็นบางครั้งจ้ะฝันเห็นหลวงปู่
อ๋อ ฝันเห็นปู่มั่ง
จ้ะเป็นบางครั้งแต่ไม่บ่อย
เป็นบาง อ๋อไม่บ่อย
จ้ะ
อืม
แต่ส่วนมากก็สิแบบไปทำบุญแล้วก็กลับมาก็ฝันเอง
จ้ะฝันเห็นนั่นเห็นนี่ฝันคนนั้นคนนี้ให้อันนั้นอันนี้
จ้ะ
โอ้
จ้ะ
ก็สิตีเป็นเลข
อ๋อสตีเป็นเลข
แล้วก็ตีเป็นเลขที่ตีก็เป๊ะเลยเนาะ
จ้ะ
<chuckles> แสดงว่าคนมัก
ค่ะ
อันมื้อนั้นเอา
เลขเนาะ
คนฝันแม่นเนาะ
บ่แม่นฟังเลข
ตอนวันที่30 ธันวาเนาะไป เอาดอกดาวเรืองไปถวายแล้วกลับมาก็ฝัน
อืม เหรอ
ว่า ขุดจิ้งหรีดนะ
ขุดจิ้งหรีด
ขุดจิ้งหรีดแต่ภาษาเขาก็จะตีเป็นภาษาเขมรนะ
จ้ะ
จิจินรัตนะภาษาเขมรนะ
จ้ะจ้ะที่จินเด็ดน่ะ
อืม
จ้ะทีนี้ก็ว่าเอามือนี่แหละไปจับ
บ่
จับมาแล้วมากิน
อา
อ้าว
อา
<laughs> ทีนี้
กินสดๆน่ะ
<laughs> ก็เลยอัน ตีมือ จินรัตกับเจ็ด
จ้ะ
จ้ะ
อาจิกับเจ็ด
อืม
ได้กับปรำก็เลยซื้อ 757
อ๋อ จิ้งหรีดก็เจ็ด
อ๋อ
จ้ะเขมรตีเป็นเขมรจ้ะ
คุด จ้ะๆที่เป็นภาษาเขมรเนาะ
จ้ะ
775จั่งซี้บ่
757
อ๋อ757
ตอนนั้นมันออก3ตัวไง757
โอ
ก็เลย้ถูกสามตัวเลยอื
ก็เลยได้สามตัวเลย
จ้ะ
ป๊าดถูก
ม
อันแล้วก็งวดหลังอีก89ก็ถูก
89ก็ถูกอีก
อืม
จ้ะ แล้วก็หยุดไป3งวด
อืม
แล้วก็มาถูกอีกเริ่มถูกอีก
เริ่มถูกอีกแล้ว
เริ่มถูกก็คือจะยาวแล้วเนาะจ้ะ
จ้ะ
อืม
ยาวแล้วทีนี้
คิดว่าอยากได้ยาวอยู่
จ้ะต้องยาวแล้วล่ะ จ้ะ
เออได้แท้ล่ะ
อืมยาวๆได้แท้
ปานนี้ผู้หลานอยู่นำก็บ่ได้ ก็บ่ถูกบ่เนี่ย
<chuckles>
บ่
บ่เชื่อ
เออเนาะ
เดี๋ยวสิไปไหว้หลวงปู่อยู่งวดนี้สิเอาคักๆ
เนาะต้องไปไหว้หลวงปู่ ต้องไปไหว้หลวงปู่เอา
<laughs>
เดี๋ยวสิพายายแอนไป
ไปวันนั้น
คันเราซื้อบ่
ให้เขาซื้อดอกไม้ไปถวายเราในนะอยากซื้อดอกไม้
ซื้อมาเผื่อเดี๋ยว
เจ้าซื้อมาเดี๋ยวเขาสิจักบาทเขาสิให้เงินนะเขาสิ
เออ เออเออ
ไปนำกัน
นั่น
ไปนำ
จะไป
สิไปน้ำเพิ่น
กัน
น้ำกัน
พอได้แน่
จ้ะ
จ้า
ตอนเช้าจะ
เพราะว่า
เสื้อบ่อยู่วัดนี่แต่เขาบ่เคยไปเพราะเถื่อ
นั่นแหล้ว ให้แต่ผู้ไปพู้นล่ะเนี่ยเห็นบ่
เขาก็ให้แต่ผู้ไปแต่เขา
อืม
นั่นแหล้ว
ไปเอาแต่ละงวดนี้เขาขึ้นแห้งแล้ว
อา ผู้บ่ไปปู่ก็บ่ให้ เนาะเอื้อยเนาะ <chuckles>
จ้ะ
อืม
ก็
ต้องให้
บัดนี้ไปนำ
เขาให้อะไรถ้าเขาไปนั้น
จ้าไปนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
ถ้าเขาไปเขาก็ให้เพราะว่าแม่สมัยแม่เป็นรุ่นที่แต่งงานกับพ่อใหม่ๆ
จ้า
หลวงปู่ก็จะธุดงค์ไปทั่ว
โอ้เคยเห็นหลวงปู่
แม่เขาจะเห็นแต่นี่ทางนี้ก็เห็นทางนี้
เอื้อยเคยเห็นบ่
โอ้ยเราหาจับมือเฮาพุ่น
ก็ไป
โอ้ติ
หลวงปู่
จ้ะ
โอ
ลูกเฮามาเกิดกับ้เราเองให้มาเกิดลูกสาวใหญ่เฮานั่น
น่ะ ป๊าดโถ
ได้ผัวหยังไปเอาไปหาหลวงปู่นี่แหละจังได้ผัวน่ะ
ติ
คันบ่ได้เอาผัว
ติ <laughs> เป็นตา
<chuckles>
เพราะว่าแต่เฮาเป็นสาวเราก็เฒ่าแห้งแล้ว
หัวแท้ โอ้นะโอ้เนาะ
จนเขาไปหาเลขไหมเขาเป็นสาวแล้วเขาไปหาเลข
จ้ะ
ติ
โผล่เราอยู่ในกระท่อม
ติ
เดี๋ยวจะสิมาเว้า
อาเนาะ
เขาเห็นตัวจริงแต่พี่น่ะไม่เห็นตัวจริง
เห็นตัวจริงเห็นตัว
อ๋อพี่ไม่เคยเห็น
จ้ะไม่เคยเห็นจ้ะ
อื ม
แต่แม่น่ะเป็นสมัยก่อนแม่ไปทำบุญ ถวายจังหันท่าน
จ้ะ
จ้ะท่านแต่แม่เล่าให้ฟังแม่บอกว่าท่านน่ะเห็นเมื่อกี่ครั้งครั้งก็เหมือนเดิม
ปู่น่ะ
จ้ะ
ยังเท่าเก่า
จ้ะตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพนะเพราะว่าแม่ตอนนี้แม่88แล้วนะจ๊ะ
จ้ะ อ๋อจ้ะ
แม่น่ะ จ้ะแข็งแรงไม่มีโรค
เพราะว่าเคยอยู่กับหลวงปู่เนาะผู้
จ้ะ
เขาจ้ะเพิ่นไปจังหันประจำ
ใดที่อยู่กับหลวงปู่ก็สิแข็งแรง
จ้ะ
จ้ะ
อืม บาดนี้งวดนี้เด้เอื้อยฝันดีแล้วบ่นี่งวดนี้
งวดนี้ก็ฝันว่าได้กินจิ้งหรีดอีก
อืม
โอ้นะ
ฝันว่าได้กินนี่โกยจิ้งหรีดมากิน
อ๋อโกยโกยมากินเลย
บ่ไปโกยมาทางใดล่ะบาดนี้
<chuckles>
ก็เลยรัก88กับ75นี่บอก
<laughs>
อ๋องวดนี้
เลยแต่ อย่าโกรธนะถ้าไม่ถูก
จ้าจ้าบ่
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ
จ้า
เป็นหยังจ้ะ
เป็นแนวทาง
เพราะว่าทางนี้ชอบ
จ้า จ้าเป็นแนวทางจ้ะ
อื ม
ซื้อ88กับ
88กับ75
75
จ้า
ถ้าไม่ถูกก็อย่าโกรธเด้อเพราะว่ามัน
จ้า บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังจ้า
ยังไม่รู้มันต้องตอนเช้าวันที่1กับตอนเช้าวันที่16กลางคืนอย่าฝัน
จ้า
บ่
จ้า
นั่นแหละมันจะเข้าจะแม่นงวด
อ๋อ
อืม
ตอนนั้น
ค่ะ
จ้ะ
บัดนี้เดี๋ยวหนูสิมาหาเอื้อยอีกเด้อบัดนี้เด้อ
<chuckles>
สิมาหาอีกรอบหนึ่ง
พาหมูมากิน
จ้ะ
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
สิมาอุดหนุน
หลาย
จ้าเดี๋ยวจะมากิน
พร้อม
ๆจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวพร้อมมา
อา
จ้ะ
อุดหนุนพร้อมเดี๋ยวจะได้
จ้ะ
เขาก็อยากให้ถือสุคนนั่นละ
จ้า
แม่นจ้ะ
จ้ะ
แล้วก็จะได้ฝากร้าน
เขาเป็นคนเล่นนะเราเป็นคนเล่นเลข
จ้า
ใช่เนาะ <chuckles>
อืมแล้วก็จะได้ฝากร้านนำเนาะจ้ะฝากร้านด้วยร้านก๋วยเตี๋ยว
88กับอิหยังเกาะค่ะเมื่อกี้นี่
75
88กับ 75
88
จ้ะ
88 กับ 75
ก็บ่หลายโตเดะเนาะ
จ้ะ
บ่หลายตัวสองหาง
อืม สองหางหนึ่ง
จ้ะ
เราก็ซื้อเลขหลายดอก
อืม
ไม่ซื้อเลขเยอะ
จ้า
บางทีก็ซื้อหมด200กว่าบาทก็ถูก3ตัวก็มี
ป๊า
2
จ้า
ด
ตัวก็มี
โอ้เนาะ
จ้ะมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่
ดวงดี
จ้า
ปี
จ้า
แม่น
จ้ะ
อันนี้ถูกมาจักปีแล้วคะนี่
ถึก มันก็ถือประจำเลยแต่ว่าอัน
เราถือประจำมาหลายปี
ถือประจำแต่ว่ามันก็มีงวดบ่ถือแน่บ่สินะบ่
จ้า
จ้ะแหละ
แม่นว่า
จ้ามันก็มีเข้ามีหลุดจ้า
จ้ามีก็มีเข้ามีไม่เข้าอย่างนี้นะ
จ้ามีเข้า
อืม
แต่ว่าส่วนมากก็ถูกก็ได้ใช้กันเลขเงินเลขนี่แหละ
มีหลุด จ้า จ้าจ้า
ได้ใช้เงินก็ญ้อนเลขนี่ล่ะเนาะ
จ้าได้ใส่เงิน
ไผสิว่างมงายก็ช่างแม่นบ่
เฮาน่ะมันบ่ได้ใส่น้ำเลข
เพราะว่าเรา
เขาชอบ
ถูกเด้
ใครจะว่าเฮ้ยเล่นเลขเยอะแยะอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่สนใจ
จ้า
จ้ะเพราะว่าเราซื้อพอได้ลุ้น
ได้กินได้อยู่กับน้ำเลข ได้กินได้
จ้า
เราบ
ใส่
เขาได้กินได้ใส่อีหลีเขาบ่
่แม่นว่า
จ้า
มีลูก
อา
จ้า
บ่แม่นว่าเราซื้อหมดเนื้อหมดตัวเนาะ
บาง จ้า
เราก็ซื้อพอได้ลุ้นแต่ก็ได้ใช้ญ้อนเลข
จ้าได้ใส่ย้อนเลข
อืม
ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำซื้ออาหารไปวัดไปว่าจัง
งวดนี้เนาะ จ้า
จ้ะ
ซี่นะ
จ้างวดนี้ก็ 88กับ75เนาะจ้า
โอ้ จ้า
ฝันว่าได้กินจิ้งหรีด
กินจิ้งหรีด
ไปโกยกินทางใดเนาะบัดนี้ ว่าเอามือโกย
88
ชัดชัด
กินอีก
75
ชัดมากเลย
โอ้ติ
จ้าเหมือนวันนั้นเนี่ยวันนั้นก็ฝันว่าจิก จิตจันเร็ด
จ้ะ
มันก็ชัด จ้ะ
วันนี้ก็ชัดอีกเนาะจ้ะ
วันนี้ก็ชัด
โกยกินอยู่ไสอยู่กิน
88 75
อยู่ในถังน้ำแข็งบันไดดอกไปเห็น
บ่
<laughs> เอามือนี่แหละโกยเอาตัวใหญ่ๆเป้งๆดีกว่าไข่นะเจ้าของก็เอามากิน
โอ้
ก็เลยซื้อหาไปสั่นแหละ
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะเผื่อมันถูก
88กับ75จากคุณพี่
จ้ะ
พี่นาบ่ชื่อหยัง
พี่นา
พี่นา
จากคุณพี่นาเนาะจ้ะคุณพี่นาฝากร้านได้ค่ะ
ฝากร้านได้ค่ะฝากร้านได้
ฝากร้านร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด บ้านนาตำบลนะคะถ้าผ่านมา
ค่ะ
จ้ะ
บ้านนาตำบล
ใกล้วัดหลวงปู่สวง
ค่ะ
วัดไผ่พัฒนา
วัดไพรพัฒนาจ้ะ
เนาะอยู่ติดถนนเนาะ
ติดถนนใหญ่เลย
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
มันสิมีสามแยกสามแยกอีหยังเกาะนี่
ก๋วยเตี๋ยวนารสเด็ด
สามแยกมาจากทางบัวเชษ
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะทางซ่องสงาม
สามแยกซ่องสงามเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้าย
จ้ะ
เนาะเลี้ยวซ้ายเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะมาบ่กี่ก้าวก็ฮอดแล้ว
ค่ะ
มีป้ายไว้อยู่เนาะ
มีป้ายจ้ะ
ค่ะ FC ท่านใดนะจะผ่านมาทางวัดหลวงปู่สวงนะจ๊ะวัดไพรพัฒนาก็แวะได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
มีป้ายอยู่ 100 เมตร จ้ะมาอุดหนุนเด้อ
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
รสเด็ดจ้ะ
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดเนาะจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดจ้ะ
เดี๋ยวสิตามเดี๋ยวสิตามอันแนวทางของเอื้อยให้ FC ได้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะให้ FC ทุกงวดเนาะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นาหลายๆจ้ะ
จ้ะ